ดีจ้าทุกคนวันนี้เจซี่จะมาแนะนำสูตรเต้าหู้ไข่น้ำแดงกันจ้า สูตรนี้อร่อยและทำง่ายด้วย เตรียมพริกแดงมาหนึ่งชิ้น หั่นฉลับเป็นรูปเฉียงๆแบบนี้ ถ้าใครชอบเผ็ดใส่เยอะก็ได้นะจ๊ะ ตามมาด้วยต้นหอม หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ถ้าใครชอบผักชีก็ใส่ผักชีก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ หลังจากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือเต้าหู้ไข่ เจซี่ใช้สองฟอง สองซองเลย หลังจากนั้นก็หั่นครึ่งแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆบีบมันออกมา บีบค่อยๆหน่อยนะคะ เต้าหู้ไข่นี่มันอ่อนๆ หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อย่าหนาไปและอย่าบางไปประมาณนี้ก็โอเคแล้วจ้า เห็ดหูหนูของเราเอาไปแช่น้ำให้อ่อน พออ่อนแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เห็ดหูหนูอย่าแช่ข้ามคืนนะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นพิษ แช่ให้มันอ่อนก็เอามาหั่นได้แล้ว ตอนนี้เตรียมเต้าหู้ไข่มาใส่แป้งข้าวโพดลงไป หลังจากนั้นก็เขย่าเขย่าให้แป้งครอบในตัวของเต้าหู้ไข่ของเราแบบนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ ตอนนี้เรามาเตรียมซอสเลย ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ จะออกยากหน่อยเพราะแช่ตู้เย็น น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนชา ตามมาด้วยน้ำหนึ่งแก้ว นี่ใส่ลงไปอย่างนี้ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยจ้ะ คนให้แป้งของเราละลายเลย แบบนี้ก็โอเค ลงมือทำกันเลย เทน้ำมันลงไปเยอะๆ ประมาณหนึ่งถ้วยตวง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทอดเต้าหู้ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปทอดเลยจ้า ตอนทอดอย่าเพิ่งพลิกตัวนะจ๊ะ ทอดประมาณสองนาที พอมันเริ่มเซ็ตตัวเนี่ย เห็นไหมแข็งๆแล้วเราค่อยๆพลิกมันขึ้นมา ทอดไปอีกด้านหนึ่ง แบบนี้เต้าหู้ของเราก็จะได้ไม่เละนะจ๊ะ ทอดไปสักพักหนึ่งทอดจนเต้าหู้ไข่ของเราเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ ก็สะเด็ดน้ำมันได้เลย นี่แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จ ตอนนี้เตรียมกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไปนิดนึง พอกระทะเริ่มร้อน น้ำมันเริ่มร้อน ก็ใส่วัตถุดิบที่เตรียมมาเมื่อตะกี้ ลงไปผัดเลยจ้า ผัดประมาณ สองถึงสาม นาทีให้เห็ดหูหนูของเราสุกก็พอแล้วนะคะ พอสุกแล้วเราก็เทน้ำซอสลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็คอยหมั่นคนมัน คนจนมันเป็นข้นๆน่ะ ก็โอเคแล้ว พอน้ำแดงของเราเริ่มข้น เราก็ใส่เต้าหู้ของเราลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็เบาๆเลยนะคะ คนเบาๆให้เข้ากันแบบนี้ ให้น้ำซอสเคลือบบนตัวเต้าหู้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า เต้าหู้ไข่น้ำแดงก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ลองทำตามดูนะ ขอบอกเลย อร่อยจนเอาเนื้อมาแลกอ่ะ ก็ไม่ยอมเลยล่ะ แถมยังทำง่ายอีกต่างหาก ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย